ค่ะกำลังเดินผ่านหน้าท่านประธานค่ะตอนนี้นะคะป้ายโพเงินเกมค่ะเด็กหญิงจิดาภามาโยธาเด็กชายเศรษฐวุฒิประดับศรีค่ะ
ค่ะ ค่ะป้ายการแข่งขันกีฬาโพเงินเกมของเรานะคะเด็กหญิงสายลุงทองโมเด็กหญิงรัตดาพรทองเฟื่องค่ะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะเด็กหญิงศักดิ์ศรีประภาเด็กหญิงณัฐธิดาศรีชนะค่ะ
ธงชาตินะคะนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนโพทองวิทยาคารค่ะผู้อำนวยการวิไลวรรณสิริวารีค่ะ
ค่ะป้ายกลุ่มพัฒนาของเรานะคะเด็กชายธิติกรบูรณกิติป้ายธงโดยนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองฟ้าและก็โรงเรียนบ้านสะอาดนาดีค่ะ
ค่ะขบวนเทิดพระเกียรตินะคะพระบรมฉายาลักษณ์นะคะพระบรมรูปร.9ของเรานะคะเด็กหญิงอโนไทยศรีชนะค่ะเด็กหญิงนรีการตะภูวินยูค่ะ
ค่ะรัชกาลที่10นะคะเด็กหญิงณัฐยาสารบุญเด็กหญิงปัทมาพันเพชรค่ะพุ่มเงินพุ่มทองนะคะเด็กหญิงจีรนันท์หัดเด็กหญิงสวรักษ์บูรณกิติค่ะ ทูบเทียนแพเด็กหญิงปรีชยาจิตรักเด็กหญิงนิพาดาหล่อประโคนทีมโปรยดอกไม้ของเรานะคะเด็กหญิงพัฒธิดาสว่างวงเด็กหญิงกันลิไทยสุขจิตและเด็กหญิงนัทเนธิดาประหาค่ะ เฉลียงพัฒน์นะคะเด็กชายธนดินพันเพชรเด็กชายพีรพัฒน์นาเส เด็กชายสุทธิพงษ์ธงไทยเด็กชายวรวุฒิวิกลเด็กชายสุริยาทองภูเด็กชายรัตกร ปัทโยค่ะ
ไปนะคะรัชกาลที่9นะคะเด็กชายณัฐพลศรี รัตนานะคะเด็กหญิงณัฐนันท์สุภจิตค่ะรัชกาลที่10นะคะเด็กชายวิวัฒนากุลพุทธไทยวันค่ะเด็กหญิงพรทิพาตาชื่นค่ะ
ค่ะขบวนตุงนะคะเด็กชายภัทรพงษ์นาเมืองรักเด็กชายพิทยะ เด็กชายอนันต์บุตรชาค่ะเด็กชายเดชากรแพงแก้วเด็กชายณัฐการปากเมยค่ะขบวนอุปกรณ์กีฬาถ้วยทองของเรานะคะโดยเด็กหญิงอารยาจันทวงศ์ค่ะเด็กหญิง
ปนัดดาพุทธไทยวันค่ะเด็กหญิงศิรารัตน์หานชัยเด็กหญิงมนนภาโอทองเหลืองนะคะเด็กหญิงปวีนาบุรณกิติเด็กชายอาชาเอื้อกิจเด็กหญิงสิริสาเลาะภูมิเด็กชายวีรพัฒน์ทับทิมหินและก็เด็กชายวีรยุทธ์บุรณกิติค่ะ
ค่ะพร้อมรถนางฟ้านะคะเด็กหญิงปพิชยาชุมนุมเด็กชายเตชิตทูบน้ำคำค่ะคุณครูสุภลักษณ์คะ
ค่ะ นี่คือลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นโรงเรียนบ้านหนองฟ้าค่ะนำทีมบริหารโดยท่านผู้อำนวยการวชิรพงษ์คำคูณค่ะ
บ้านหนองฟ้าค่ะเป็น ค่ะโรงเรียนบ้านหนองฟ้าของเรานะคะมีผลงานที่โดดเด่นมีคุณครูโอเบกอวอร์ดระดับชาติรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะและก็ศิลปหัตถกรรมโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ของเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ของปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะผู้ถือธงนะคะเด็กหญิงจิรนันท์นะคะ นักเรียนของเราโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนป้ายโควิดนะคะ เด็กหญิงสรัญญาเอกวุฒิเด็กหญิงศิรนาคำอุเทนค่ะ โรงเรียนบ้านสีเสียดค่ะ คุณครูสุภลักษณ์คะ
ค่ะต่อไปโรงเรียนขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านสีเสียดนะคะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการธินกรดวงประทุมค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงสวรรยาเอกอาวุธค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เด็กหญิงสิรินภาคำอุเทน นักเรียนชั้นม.1 ค่ะดรัมเมเยอร์โรงเรียนนะคะ เด็กหญิงสศิธร